กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Perfect World นะครับ อันนี้เป็นเกม PC ที่อายุอานามเนี่ยเยอะแล้วนะฮะ ตอนนี้เขามีอัปเดตใหม่ครับ ปรับปรุงกราฟิก เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ใหม่ และก็อาชีพใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลย โอเคครับ เมื่อท่านผู้ชมดาวน์โหลดเกมมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเกมขึ้นมาก็จะเห็นว่าเป็นไงเขาดีไซน์ใหม่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนใครจะปรับกราฟิกก็มาที่ setting ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมีให้ปรับเหมือนกันเนาะ ลองปรับดูกันแล้วกันนะ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ Primal นะครับ ก็จะมีตัวของการแข่งเก็บเลเวลด้วยนะ ก็คือจะสิ้นสุดที่สิ้นเดือนกันยานี้นะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับรางวัลก็คือจะได้รับเป็นตัว War Avatar Chest ระดับ S นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับกิจกรรมเก็บเลเวลครับ คือเก็บเวลตามที่กำหนดเนี่ย ก็จะได้รับไอเทมมากมาย อันนี้ไม่ได้แข่งกับใครนะครับ ซึ่งเราจะได้รับไอเทมมากมายนะครับ ตั้งแต่เลเวล100เลย100ไม่จุติ จุติครั้งแรกจุติครั้งที่ 2 ก็ได้รับรางวัลมากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้วในเกมอ่ะ เวลาเราเก็บเลเวลตามที่กำหนดอ่ะ มันก็ได้รับไอเทมในเกมอยู่แล้วครับ อันนี้เหมือนกับเป็นเหมือนกับ add-in อ่ะ เราได้ไอเทมเพิ่มเติมจากการเก็บเลเวลด้วย ส่วนเซิร์ฟเวอร์ Celestial นะครับที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เก่านะครับ สร้างตัวปุ๊บเลเวล100เลย แต่ว่าจะต้องเป็น ID ใหม่ แล้วก็ตัวละครที่สร้างครั้งแรกเท่านั้นนะครับ จะได้รับเลเวล100ไปเลย เพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆกันแล้วกัน คือนอกจากเลเวลแล้วเนี่ยเขายังมีแจกของเลยนะ เพียบเลย เอาเป็นว่าสรุปสั้นๆกันละกัน ถ้าเกิดอยากจะเล่นใหม่เลยนะครับ ทุกอย่างใหม่บรรยากาศใหม่ๆ ก็ไปเซิร์ฟเวอร์ Primal ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสมีคนอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้กะจะแข่งกับใครเล่นชิลๆและอยากเลเวล100เลยก็ไปเล่นที่ Celestial ได้ แต่ตัวผมเนี่ยจะไปเล่นที่เซิร์ฟ Primal นะครับของใหม่ครับผม สำหรับตัวละครนะครับตอนนี้ก็คือจะมีอาชีพใหม่ 2 อาชีพนะครับก็คือจะเป็น Technician นะครับเขาบอกว่าสามารถใช้เทคนิคการวางกลไกกับดักทุกรูปแบบได้อย่างชำนาญนะฮะแล้วก็อีกอันนึง Edgerunner ครับไม่เพียงแค่เชี่ยวชาญการโจมตีกายภาพ ยังเข้าใจธาตุทั้ง 5 อย่างลึกซึ้งครับ โอ้โหเท่มากเลยอ่ะผมเล่นอันนี้แล้วกันเนาะเท่มากเลยเท่มากเลยนะฮะอ๋อแล้วก็เผื่อบางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วอาชีพเก่าหายไปไหน กดคำว่าสลับฉากได้เลยนะครับก็จะมีอาชีพเก่าอยู่เห็นไหม ก็อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจะเล่นเผ่าไหนก็มีหลากหลายเผ่าเนาะ สำหรับการสร้างตัวละครนะครับก็มีการปรับปรุงให้มันสามารถสร้างได้ละเอียดขึ้น คือเดิมที Perfect World เนี่ยละเอียดอยู่แล้วเนาะคือเป็นเกมแรกๆเลยนะที่บินได้ไม่พอนะครับคือเรื่องของการแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยทำได้ละเอียดอยู่แล้วนะครับเป็นเกม PC เกมแรกๆเลยนะครับที่ทำได้ อันนี้ก็มาแต่งกันเองแล้วกัน ถ้าเกิดผมแต่งเหรอ <laughs> 3 ชั่วโมง ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ส่วนถ้าเกิดใครเลือกตัวละครหญิงมีปรับขนาดนมด้วยนะ <laughs> ปรับกันเองกันละกันเพียบเลย พูดถึงเรื่องเพศอ่ะเพศบางอาชีพมันอาจจะไม่สามารถเลือกชายหญิงได้นะครับ คือบางอาชีพอ่ะมันจะมีการล็อกเพศไว้ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆกันละกันเนาะอย่างเช่นอาชีพเนี้ยคือจะสร้างตัวหญิงไม่ได้ครับ สร้างได้ตัวชายเท่านั้นนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ยผมจะต้องตกตะลึงเลยครับ คือภาพมันสวยกว่าสมัยก่อนเยอะเลยอะ สวยงามขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นนะจะทราบเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปเดิน quest กันดีกว่า วิธีการเดิน quest นะครับ ก็ง่ายๆครับ มาถึงเราจะเจอ NPC ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือคุยได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมี quest ก็แค่นี้แหละก็รับ quest ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เวลาที่มันจะให้เราเนี่ยเดินทางไปไหนเนี่ย มันจะมีขึ้นด้านขวาเลย แล้วก็คลิกเห็นไหมครับ มันก็จะเดิน ซึ่งมันเดินเร็วกว่าสมัยก่อนเยอะเลยครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นในช่วงแรกเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว แล้วเท่านั้นไม่พอนะไอ้ quest แรกๆเนี่ย คุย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 เดี๋ยวเราก็ได้รับ item มาทั้งตัวเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายต่อผู้เล่นใหม่มากนะครับ เนี่ยดูเห็นไหมแล้ว item เนี่ยมันก็มีให้เลือกก็เห็นชัดเจนเนาะว่าอันไหนใส่ได้อันไหนใส่ไม่ได้ สีแดงคือใส่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วงแรกเนี่ยเราก็ทำ quest ในเมืองไปก่อนนะครับและเดี๋ยวมีการต่อสู้ก็ค่อยว่ากัน สำหรับการต่อสู้นะครับ เราต้องคลิกที่ monster ก่อนเนาะแล้วก็สามารถกด skill ได้เลยนะครับ หรือว่าจะกด F1 ก็ได้ครับ F1 เนี่ยจะเป็นการโจมตีปกติ ก็จะตีไปเรื่อยๆนะ แต่แนะนำว่าใส่ skill ดีกว่าครับ ก็ช่วงแรกก็จะมีแค่ skill 2 skill นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับ เดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อน ส่วน item ก็คือกด F2 ได้เลยนะครับ เก็บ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 รัวๆเลย สำหรับ skill นะครับก็คือให้กดปุ่ม R นะเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ ปุ่ม R เนี่ยมันก็จะขึ้นมาครับว่าอันไหนเราเรียนได้แล้วบ้างหรือยังอย่างเช่นติ๊กตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะมีบอกอันไหนเรียนได้แล้ว แล้วก็เมื่อเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมไปลากใส่ใน shortcut ด้วยนะ จะได้เล่นง่ายขึ้นครับ สำหรับบาง quest นะครับก็จะเป็นการเก็บ item ครับข้อสังเกตหรือว่าวิธีการดูง่ายๆเลยคือมันจะมีแสงพุ่งขึ้นบนฟ้าแบบนี้ครับบางทีเป็น quest ฆ่า monster แสงก็จะพุ่งขึ้นที่ monster เลยนะครับอันนี้ก็สังเกตดีๆกันละกัน ส่วนเรื่องของการบินการดำน้ำอะไรเงี้ยยังคงทำได้เหมือนเดิมนะครับบินนี่คือกด F4 ได้เลยด้านขวาเห็นไหมเราสามารถบินได้นะครับอิสระเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะลงน้ำนะครับก็ง่ายๆครับเห็นไหม เกมนี้มันทำได้หมดนะครับทั้งว่ายน้ำนะครับทั้งบินบนอากาศซึ่งมันทำได้เป็นเกมแรกๆเลยนะเนี่ย และก็การบินอ่ะมันไม่ได้บินเท่ๆอย่างเดียวนะมันบินต่อสู้ก็ได้นะครับตอนเวลาเราว่ายน้ำก็เหมือนกันนะเราว่ายน้ำต่อสู้ได้นะครับเรียกได้ว่าได้หมดบนบกอากาศและในน้ำลุยได้หมด ทีนี้พอเราเดิน quest ไปสักพักหนึ่งครับเราจะได้รับพวก item ใหม่ๆมาแต่ว่า item หลายชิ้นเนี่ยตรงอาชีพจริงแต่ว่าเรายังใส่ไม่ได้ครับเรายังเป็นต้องอัพ status ตามที่เขาบอกก่อนอย่างเช่นนี้ต้องการ strength 19แล้วก็ต้องการ dex 7ซึ่งระบบนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการ guideline ให้กับเราด้วยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยควรจะอัพอะไรเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาอัพ status ด้วยนะครับเวลาจะอัพกดตัว C ก็ได้นะ C cat นะครับก็จะมี status ขึ้นมาเนาะอันนี้กรอบใส่ได้แล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ใส่ไม่ได้ครับแล้วมีอะไรอีกดูอันนี้ต้องการ strength 22อัดเข้าไปเลยอัดเข้าไปอัดเข้าไปก็ใส่เพิ่มได้เลยไหมครับแค่นี้แหละเราก็จะเก่งขึ้นเป็นจำนวนมากแล้วนะครับผม Quest ส่วนใหญ่ที่ผู้เล่นใหม่จะติดกันก็คือเนี่ยแหละครับ เดินทางมาถึง Pet Manager นะครับ คือเราจะต้องทำการฟักไข่นะครับ มันจะมีไข่มาให้นะครับ มันหน้าตาไม่เหมือนไข่หรอก มันจะเป็นรูป monster แบบเนี้ยครับ ก็ลากไปแล้วกดฟัก เนี่ยเห็นไหมเราก็จะเริ่มได้สัตว์ขี่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ หลังจากนั้นครับให้กดปุ่ม P นะครับ P พริกหมูอ่ะนั่นแหละ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ ก็สามารถเรียกออกมาได้นะครับ อัญเชิญสัตว์เลี้ยงกันเลย นี่เป็นไงล่ะ <laughs> น่ารักน่าชังครับผม นี่คือสัตว์ขี่ของเรานะฮะ น่ารักมากครับผม น้องแมวนิโกะนิโกะ ที่จะติดกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ quest ครับ บางทีเรากด auto quest ไปแล้วอ่ะ เอ้าทำไมหา NPC ไม่เจอ คืออย่าลืมว่าเกมนี้นะครับ มันบินได้อิสระ บางที NPC มันอาจจะอยู่บนฟ้าก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแหงนหน้ามองฟ้านิดนึงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เล่นซะเพลินเลยนะฮะจนเลเวล 20 แล้วนะฮะ คราวนี้เขาให้เรามาสู้กับบอสนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น dungeon นะศัตรูค่อนข้างเยอะเลยครับ แต่ว่าชิลๆครับ เนื่องจากมันเล่นง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วนะครับ เรื่อง potion ก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมจำได้ตอนต้นเกมมาเราจะได้รับยัน 2 อันนี้มา อย่าลืมติดตั้งนะ พอติดตั้งแล้วเนี่ยเราจะมีหลอดเลือดเพิ่มขึ้นมา เวลาที่เลือดหรือ mana ลดลงไปอ่ะ มันก็จะมาทำการเติมตรงนี้แทน ก็ทำให้เราประหยัด potion ไปได้เยอะเลยนะฮะ แล้วเราก็เก่งเลยไง <laughs> เราไม่ต้องตายด้วย แต่ถ้าเกิดว่าสู้ๆอยู่เนี่ย เราจะเห็นว่าเฮ้ยเราเริ่มตี monster ไม่โดนแล้วนะครับ อันนี้คือเราจำเป็นต้องมาอัพ status เพิ่มนะฮะ ก็คืออัพค่า DEX นั่นเองครับ ก็ทำให้เราสามารถตีได้แม่นขึ้น แต่ก็คือต้องเก็บแต้มไว้บ้างนะ เผื่อแบบเราได้อาวุธดีกว่ามา เราจะได้แบบว่าอัพ status ให้มันเพียงพอกับอาวุธชิ้นนั้นได้นะครับ อันนี้อย่าลืมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศการสู้กับบอสเลยแล้วกันครับ ไอ้พวกนี้ริ้วล้อประสิวประสร้อยโถ เราโกงอยู่แล้ว เราเก่งอยู่แล้ว <laughs> นี่ไงเจอเป้าหมายแล้วครับ Snow Fox Spirit เลื่อน 18,000 เหรอ มาดิครับ พี่ไม่กลัวอยู่แล้ว กด buff ก่อน มา มี2 skill พี่ก็เปรี้ยวได้ ไหวไหมนะ น่าจะไหวนะ อัดมันโดน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ ได้ครับ skill ไปทีละ 600 700 ได้ มันอัดเราไปครึ่งหลอดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเลือดผมก็เด้ง เดี๋ยวเลือดผมก็เด้ง เดี๋ยวรอดู <laughs> นี่ไงเลือดเด้งเต็มเลยเห็นไหมครับ บอสมันคงงงอะอะไรของเองวะ สู้ๆอยู่เลือดเด้งสู้ๆอยู่เลือดเด้งก็ตามนี้นะครับ อย่างที่บอกเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับท่านผู้ชมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับทำ quest ไปเรื่อยๆเอยอะไรเอยเนี่ยยันเลเวลราวๆ85 ได้เลยนะครับ พอเลเวล 85 แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพวก content end game แล้วไง เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเนาะเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศให้ดูนะฮะ ถ้ามีโอกาสนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะเล่นอีกนานแค่ไหนนะฮะ ถึงจะเลเวล 85 แต่คิดว่าไม่นานเท่าเมื่อก่อนแล้ว มันน่าจะเร็วกว่าเมื่อก่อนแล้วล่ะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสมีอัปเดตอะไรอาจจะมาเจอกันได้ใหม่นะฮะ เพราะว่าเป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำของเราสมัยก่อนเหมือนกันนะ ก็คิดถึงก็กลับมาได้เสมอครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ